ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับข้าวโพด นะครับ หลังจาก กลบปุ๋ยนะครับกลบปุ๋ยเร่งทำรุ่นไปแล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับว่า เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเนาะ นะครับผมอันนี้เป็นข้าวโพดจัมโบ้สวีทนะครับ เอฟ วัน นะครับเป็นข้าวโพดหวาน นะครับเนาะอายุการเก็บผลผลิตก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันนะครับนับตั้งแต่เราเพาะเมล็ดหรือหยอดเมล็ดนะครับเนาะข้าวโพดพวกนี้นะครับที่ผมปลูกก็คือผมจะเพาะเมล็ดใส่ถาดเพาะกล้าก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะย้ายลงแปลงปลูกนะครับช่วงอายุต้นกล้าประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับในการย้ายลงแปลงปลูกผมก็จะรองพื้นนะครับด้วยปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด หรือ สิบหก แปด แปด นะครับในอัตราประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่เนาะนะครับแล้วก็เปิดน้ำเข้าร่องแล้วก็ย้ายต้นกล้าลงแปลงปลูกเนาะนะครับหลังจากย้ายลงแปลงปลูกนะครับอายุข้าวโพดได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็คือประมาณสองสัปดาห์นะครับถึงสามสัปดาห์ก็จะใส่ปุ๋ย เร่งทำรุ่นนะครับเนาะส่วนปุ๋ยเร่งทำรุ่นนะครับก็จะใช้ปุ๋ยสองตัวนะครับก็คือปุ๋ยคอกนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมถึงสองร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับก็คือใช้สูตร สิบหก สิบหก แปด หรือ สิบหก แปด แปด นะครับผสมกับยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในอัตรา สองต่อหนึ่งนะครับใช้ก็ประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับเนาะหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผมจะกลบ ครับกลบโคนต้นโดยใช้ไถมือดึงไถมือลากเนาะนะครับถ้าใครติดตามนะครับในการกลบโคนต้นกลบปุ๋ยแล้วก็กลบหญ้าไปในตัวนะครับหลังจากกลบเสร็จก็รดน้ำนะครับเนาะรดน้ำไปเลยเนาะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะหลังจากใส่ปุ๋ยรดน้ำผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับมาดูว่าต้นข้าวโพดนะครับมันสูงขึ้น เร็วขนาดไหนเนาะนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับตัวที่เนี่ยนะฮะตอนที่ใส่เนาะก็อายุข้าวโพดจะประมาณนี้ นะครับเนาะสูงประมาณ สามสิบเซนนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับตัวนี้ก็เตรียมใส่ปุ๋ยเร่งทำรุ่นแล้วนะครับเนาะก็หว่าน ปุ๋ยคอกไว้แล้วนะครับก็เหลือเอาปุ๋ยเคมีมาโรยแล้วก็กลบแล้วก็รดน้ำเนาะนะครับเนี่ยตอนที่ใส่ก็อายุ เท่านี้นะครับเนาะแต่หลังจากใส่มาแล้วนะครับรดน้ำมาแล้วนะครับครบหนึ่งสัปดาห์นะครับเนี่ยก็จะมาเป็นรุ่นนี้นะครับก็จะโตขึ้นนะครับต้นสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเซนแล้วเนาะ นะครับอันนี้คือหลังจากใส่ปุ๋ย นะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับเนี่ยต้นก็จะสมบูรณ์แข็งแรงเสมอนะครับเนาะต้นเขาจะค่อนข้างเสมอแล้วก็ ตอนนี้ก็คือ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับ ต้นข้าวโพดก็อาจจะยังไม่ได้กินปุ๋ยเต็มที่เท่าที่ควรเนาะนะครับ เพราะว่า รากเขาอาจจะจะยังไม่เดินเต็มที่เนาะนะครับ ต้องมาดูในช่วงสองสัปดาห์ผ่านไปเนาะ นะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นข้าวโพดอย่างมากนะครับ เนาะเนี่ยอันนี้ก็ จะเห็นบางต้นนะครับเนี่ยใบใบไหม้ อ่าเนี่ย นะครับเนี่ยสาเหตุของใบไหม้ตัวนี้ก็คือเกิดจาก เราใส่ปุ๋ยใกล้โคนต้นมากเกินไปเนาะนะครับ ทั้งปุ๋ยคอก นะครับหรือปุ๋ยเคมีนะครับ เวลาเราหว่านเนาะมันอาจจะมี ปุ๋ยนะครับที่ที่โดนนะครับที่โดนโคนต้นหรือใกล้โคนต้นนะครับเนาะในขณะที่ต้นอื่นก็เห็นไหม นะครับใบล่างเขาจะเขียวแต่ว่าสามต้นนี้เขาจะใบล่างเขาจะเหลือง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะฟื้นเองเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือส่วนมากเวลาลอง นะครับ โรยปุ๋ยเนาะนะครับ เวลาโรยปุ๋ยแล้วโรยตรงร่องตรงนี้นะครับเนี่ย นะตรงร่องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยกลบ นะครับ ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าเวลาโรยแล้วก็ยืนเนาะยืนยืนไปแล้วก็หว่านๆไปก็อาจจะมีบ้างที่มันเด้งเข้ามาหรือตอนที่เรากลบนะครับกลบปุ๋ยเราใช้ไถดึงมันก็อาจจะมีเศษปุ๋ยนะครับ ที่เด้งเข้ามาโดนโคนต้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ เนี่ย รุ่นนี้ช่วงนี้นะครับ ก็จะเริ่มเห็นพวกหนอนนะครับเนาะเริ่มเริ่มระบาดโดยเฉพาะหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับเนี่ยถ้าเราเห็นใบเริ่มด่างๆแบบเนี้ยนะฮะเนี่ย แสดงว่า หนอนเริ่มออกจากจากรังเขาแล้วนะครับเนี่ยถ้าใบเริ่มเริ่มด่างนะครับ เนาะเริ่มออกจากรังก็คือเป็นตัวเล็กนะครับเนาะช่วงนี้ก็จะกำจัดง่ายหน่อย นะครับ เพราะว่ามันยังไม่แตกไปต้นอื่นแต่ถ้าเกิดถึงขั้นนะครับ เห็นขี้หนอนแบบนี้นะครับ ขี้หนอนแล้วใบทะลุนะครับเนี่ยใบเริ่มทะลุ แบบนี้นะครับ แสดงว่าหนอนโตแล้วมันจะกระจายไปอยู่ ต้นอื่นแล้วนะครับเนี่ยจะเริ่มลงยอดนะครับเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเรามาสังเกตก็จะเห็นขี้หนอนนะครับเนี่ย เราก็ลองบีบนะเราบีบบีบตรงนี้ก็จะเห็นตัวหนอนนะฮะอาจจะตายเลยนะฮะเนี่ยเพราะส่วนมากกลางวันคือหนอนจะอยู่ใน ตรงยอดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเห็นไหมเนี่ย เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยไม่เห็นเนาะนี่ไง เนี่ยผมบีบแล้วนะครับ เดี๋ยวฉีกให้ดู เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับนี่ไง เห็นตัวหนอนนะครับ เนี่ย อ่านี่ครับเนี่ย เพราะกลางวันก็คือแดดร้อนนะครับ อากาศร้อนนี่หนอนเขาจะอยู่อ่าตรงด้านในยอดพอดีเนาะนะครับเขากินแค่ยอดแค่ใบนะครับเนาะตัวนี้ก็คือ อ่าถึงแม้ใบข้าวโพดจะเสียหายนะครับ แต่ก็ยังโตปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเขากัดกินยอดนะครับ ยอดข้าวโพดจนถึงขั้นยอดตายยอดเหี่ยวนี้ อันนี้ก็คือจะสร้างความเสียหายนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ก็คือหนอนถึงขั้นกินยอดเขาแล้วนะครับเนี่ย เวลาลงยอดก็คือเห็นไหมต้นเขาจะจะไม่โตแล้วสุดแล้วนะครับเพราะข้าวโพดคือถ้ายอดหักก็คือเสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่กินยอดนะกินแค่ใบอย่างเช่นตัวนี้ นะครับเนี่ยก็หนอนกินถึงขั้นลงไปเกือบถึงยอดแต่ว่า ยังไม่ถึงโคนยอดนะครับเนี่ยต้นมันก็ยังยังงอกมาเหมือนเดิมแบบนี้ก็คือยังโตปกตินะครับอย่างเช่นพวกต้นนี้ นะครับในการกำจัดหนอน นะครับการกำจัดหนอนผมก็ใช้ ยากำจัดหนอนนะครับ ใช้ของ อีมาเมกตินเนาะนะครับฉีดพ่น นะครับ ในช่วงที่ระบาดนะครับส่วนมากก็ ช่วงที่มันระบาดก็อายุข้าวโพดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าวันหลังย้ายลงปลูกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเนี่ยก็คือรุ่นโน้นนะครับรุ่นที่ใส่ปุ๋ยส่วนมากก็คือ ใส่ปุ๋ย เร่งเสร็จนะครับกลบปุ๋ยเร่งเสร็จรดน้ำแล้วก็ค่อยฉีดพ่นนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็คือหลังจากฉีดพ่นหนอนมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ นะครับเพราะกลบปุ๋ยเสร็จแล้วก็ฉีดหนอนเลยนะครับ รุ่นหนึ่งก็ฉีดอยู่ประมาณสองครั้งเนาะเต็มที่ประมาณสองครั้ง นะครับหรือสามครั้งก็ไม่เกินนี้ นะครับคือฉีดเฉพาะช่วงที่ระบาด นะครับเนาะ ก็ ครั้งที่สองก็ไปฉีดช่วงข้าวโพดอายุประมาณ ห้าสิบวันหรือห้าสิบห้าวันก็คือ ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักนะครับคือหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักเสร็จแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ก็กำจัดหนอนช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็คือ หนอนจะยังไม่ลงฝักหรือหรือหรือมันจะไม่โดนฝักข้าวโพดนะครับเพราะว่า ข้าวโพดเพิ่งเริ่มออกนะครับเนาะแตก แตกออกมานิดนึงนะครับเนาะจะเห็นปลายนะครับปลายฝักข้าวโพดแล้วก็ฉีดพ่นช่วงนี้นะครับหลังจากที่ข้าวโพดออกฝักนี้คือผมยังไม่ได้ฉีดยากำจัดหนอนเลยเนาะนะครับเพราะนั้น นะครับในช่วงที่เก็บฝักอาจจะมีหนอนบ้างนะครับเนาะที่ที่อาจจะลงตรงยอดข้าวโพดแต่ก็ส่วนน้อยเพราะว่าอายุของหนอนนี้เขาจะอายุค่อนข้างเยอะเนาะนะครับอายุ ตัวเต็มวัยของหนอนกระทู้ข้าวโพดก็คืออายุยี่สิบสองวันนะครับเพราะนั้นนะครับ นับตั้งแต่ฟักไข่ออกมานะครับจนถึง ตัวโตนะครับเนาะอายุยี่สิบสองวันนี้นะครับเราจะ กำจัดช่วงหนอนอายุประมาณหนึ่งสัปดาห์คือประมาณเจ็ดวันก็คืออย่างที่ผมว่าก็คือเขากินใบแค่นี้นะเนี่ย ยังไม่ทะลุนะครับอันนี้ก็คือหนอนเล็กนะครับก็จะกินแค่ใบ นะครับใบเขาจะไม่ทะลุตัวนี้ก็คือเขาจะยังไม่กระจายไปไปรังอื่นเพราะว่าหนอนกระทู้ข้าวโพดนี่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนที่มาไข่ไว้นะครับเนาะถ้าเรามีเวลาเดินดูนะครับเราก็ไปบีบแค่รังไข่เนาะนะครับรังไข่ส่วนมากเขาจะไข่ไว้บริเวณใบข้าวโพดก็คือส่วนมากด้านล่างใบนะครับเนี่ยล่างใบแบบนี้ นะครับ ไข่นะครับเวลาหนอนไข่นะครับรังหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยฟอง นะครับสองร้อยฟองนี้ถ้ามันกระจายไปตามต้นข้าวโพดก็จะประมาณ ถ้าต้นละตัวก็สองร้อยตัวนะครับ เนาะถามว่าเวลา ผีเสื้อกลางคืนมาไข่นี่มันมันมันไม่ได้ไข่เยอะเนาะนะครับถ้าเดินดูดีๆแถวหนึ่งก็มีแค่ หนึ่งถึงสอง รังแค่นั้นนะครับต่อแถวเนาะหรือเฉลี่ยก็อย่างพื้นที่นี้ก็ไม่เกินสิบรังแต่เราหาไม่เจอนะครับแล้วเวลาหนอนมันแตกออกมาสมมติว่าสิบรังมันก็ หนอนก็ สองพัน ตัว สองพัน ตัวก็กระจายไปมันก็ ถูกข้าวโพดเรา สองพัน ต้นนะถ้ากินต้น ต้นละตัวเนาะนะครับเนี่ยเพราะนั้นเราก็อาจจะกำจัดช่วงที่มันยังเป็น รังอยู่นะครับยังเป็นไข่อยู่หรือกำจัดช่วงที่หนอนนะครับเพิ่งฟักออกจากจากรังใหม่ๆมันก็จะเกาะกลุ่มกันในรังนั่นแหละนะครับเป็นตัวดำๆเล็กๆอันนี้ก็จะสังเกตง่ายหน่อยหรือ นะครับไปเดินดูตรงที่ใบข้าวโพดที่มันเป็นด่างๆนะครับเนี่ยด่างๆแค่นี้ด่างๆขาวๆแสดงว่าหนอนนะครับมันเริ่มกินกินใบแต่ว่ามันกินแค่ผิวใบมันยังไม่ไม่กัดกินทะลุใบหรือกัดกินถึงเส้นใยเพราะตัวหนอนอายุเขาจะเล็กอยู่นะครับเนี่ยช่วงนี้เขาจะจะยังเกาะกลุ่มอยู่ในต้นเดียวอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดหลังจากหนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับเนาะ หนอนอายุประมาณ สิบวันถึงสิบห้าวันเขาจะกระจายไปอยู่ตามข้าวโพดต้นอื่นก็จะเริ่มลงยอดแล้วนะครับเนาะเริ่มลงยอดช่วงหนอนอายุประมาณสองสัปดาห์เขาจะเริ่มลงยอด นะครับแต่ถ้าเกิด อายุมากกว่านั้นนะครับอายุประมาณ สองสัปดาห์ขึ้นไปเขาจะเริ่มกัดกินยอดกัดกินตัว ตัวลำต้นตัวอะไรนะครับถ้าเป็นเขาเป็นฝักเขาก็จะเข้าถึงในฝักข้าวโพดก็จะสร้างความเสียหายให้กับข้าวโพดนี้เราก็ต้องกำจัดก่อนนะครับใน ในห่วงนี้เนาะเนี่ย นี่ครับพูดถึงหนอนก็เจอแล้วเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือลักษณะของ อ่า รังหนอนแล้วก็นี่นี่คือลักษณะของหนอนตัวเล็กที่เพิ่งฟักออกจากรังนะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เห็นไหม ปริมาณเขาจะค่อนข้างเยอะมากนะครับเนาะ เนี่ยนะฮะก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวอย่างที่ผมว่านะครับเนี่ย นะครับ เขาจะแล้วเขาถึงค่อยลงใบ นะครับเห็นไหมนี่เล็กๆนี่ครับตัวหนอนเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะขยับ เนี่ย นะครับก็จนกว่าอายุเขาจะครบยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันเขาจะกระจายไปรังอื่น นะครับเนี่ยเราก็กำจัดช่วงนี้นะครับเนี่ยเราก็บีบเลยเนาะ เนี่ยเวลาเราเจอแบบนี้นะครับ เราก็บีบเนี่ยบีบ บีบขยี้แค่นี้นะครับเนี่ยมันก็หมดแล้วเห็นไหม นะฮะอย่าเพิ่งให้มันกระจายไป นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่จะใช้สารชีวพันธุ์เนาะนะครับก็จะเป็น พวกบิวเรียนะครับเนาะเชื้อบิวเรียหรือเชื้อ บี ที ก็มาฉีดพ่นได้นะครับเนาะก็กำจัดหนอน ได้เช่นกันนะครับพวก สารชีวพันธุ์เนาะนะครับก็อาจจะฉีดพ่นบ่อยหน่อยนะครับสัก ห้าถึงเจ็ด วันก็ฉีดพ่นครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพวกสารชีวพันธุ์พวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะใช้พวกยากำจัดหนอนก็อาจจะใช้ เฉพาะช่วงที่ระบาดเนาะนะครับตามที่เกษตรแนะนำก็จะเป็น ของ อิมาเมกตินนะครับ ก็ พาเดินดูนะครับข้าวโพดรุ่นนี้นะครับนี่ก็รุ่นเดียวกันเนาะ ครับรุ่นน้นก็คือหลังจากใส่ปุ๋ยเร่งมาแล้วสองสัปดาห์นะครับก็จะโตขึ้นหน่อยเนาะก็เป็นรุ่นนะครับตอนนี้ก็ปลูกมาแล้วสามรุ่นนะครับในรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สองแล้วก็รุ่นที่สามนะครับเนาะรุ่นนั้นก็เดี๋ยวเตรียม ใส่ปุ๋ยเร่งทำรุ่นเนาะ นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวพาเดินดูก็ อันนี้ก็ลงฟักทองไว้นะครับตรงร่องแล้วก็ตามหัวแถวก็ส่วนมากก็จะลงพวก ถั่วฝักยาวไว้นะครับแล้วก็ฟักทองหรือแตงไทยอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยก็ลงไว้แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ ดูแลครั้งเดียวนะครับเราใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นข้าวโพดมันก็ เป็นการดูแลพวกฟักทองพวกอะไร ถั่วไปด้วยเนาะนะครับ ก็อายุการเก็บเกี่ยวก็ใกล้เคียงกันนะครับเนาะช่วงเก็บข้าวโพดมันก็ได้เก็บฟักทองกับเก็บถั่วไปด้วยนะครับถั่วนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเนาะยังไม่ได้เก็บอ่า อันนี้เลยนะครับยังไม่ได้เก็บไอ้ ข้าวโพดเลยก็ได้กินแล้วถั่วก็เราก็ไม่ต้องทำค้างเพราะว่าปล่อยให้เขาขึ้นตามต้นข้าวโพด นะครับเวลาเราหักข้าวโพดไปแล้วก็เหลือไว้ต้นหนึ่งที่ ถั่วเขาเลื้อยขึ้นแล้วก็ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ นะครับเนาะเพราะอายุการเก็บเกี่ยวของถั่วก็จะจะเยอะกว่าข้าวโพดอยู่แล้วเนาะ นะครับผมก็วันนี้นะครับพามาเดินดูนะครับข้าวโพดนะครับที่ปลูกไว้แล้วก็มาดูว่าหลังจากใส่ปุ๋ยเร่งทำรุ่นไปแล้วนะครับต้นข้าวโพดเขาโตขนาดไหนรวมถึงการ พามาดูนะครับเรื่องหนอนเรื่องการกำจัดหนอนเนาะ นะครับผมก็ท่านท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยข้อแลกเปลี่ยนในเรื่องของการปลูกข้าวโพดนะครับก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมก็ค่อยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ